สวัสดีค่ะโต๊ะกังเซ็นจูรี่นะคะ วันนี้มีของใหม่ๆแกะกล่องให้เลยนะคะนี่เลยเป็นน้ำหนักทอง2สลึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละเส้นนะคะว่ามีชิ้นไหนสวยถูกใจกันบ้างค่ะ ลายแรกของเราวันนี้นะคะ มีเป็นงานดอกกุหลาบนะคะ นี่อันนี้เป็นงานดอกกุหลาบแล้วก็ประดับด้วยงานเพชรนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยนะคะ ตัวเส้นเป็นลายเบนซ์นะคะ ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ความยาวน่าจะอยู่สักประมาณ16 นะคะ 16 ใส่ได้ค่ะ 15.5 ถึง 16 นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ลายนี้สวยจริงๆนะคะ ส่วนเส้นนี้นะคะนี่เป็นงานโบน่ารักน่ารักนะคะ ดูแบบว่าเก๋ไก่มากๆเลย แล้วก็เป็นงานลงยาสีชมพูนะคะ สีพาสเทลมากๆเลย อันนี้ใส่กับข้อมือนะคะ ค่อนข้างน่ารักเลยนะคะ สินค้าเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ อันนี้น้องรับประกันได้เลยนะคะ ตัวเส้นเนี่ยค่อนข้างตันมากๆเลย ถ้าเน้นการใช้งานแบบกลางๆนะคะ แล้วก็เน้นความสวยความงามนะคะ ลายนี้เนี่ยน้องแนะนำเลยนะคะ ส่วนลายนี้นะคะเป็นงานดอกกุหลาบนะคะโอ้โหสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นงานแบบดอกกุหลาบแบบแพนดอร่านะคะ ประดับด้วยงานเพชรนะคะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะคะ อันนี้ดูไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ 16.5 นะคะ ใส่กำลังสวยเลยนะคะ สนใจก็ทักทายได้เลยนะคะ ทักมาสอบถามแอดมินได้นะคะ โอ้โห รอบนี้มีแต่งานมาแบบสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นงานแพนดอร่าเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีเป็นหัวใจนะคะ แล้วก็มีลูกตุ้มนะคะ นี่สวยมากค่ะ I love you นะคะ ตัวนี้นะ ดูน่ารักมากๆเลยนะคะ ซื้อฝากก็ได้หรือว่าจะซื้อใส่เองก็สวยเช่นเดียวกัน เส้นนี้ความยาวอยู่ที่ 15.5 นะคะ น้องใส่พอดีเลยนะคะนี่ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ หรือจะเป็นงานหัวมังกรแบบแพนดอร่าของเราก็มีนะคะ อันนี้เป็นหัวมังกรแบบแพนดอร่านะคะ ดูสวยงามเก๋ไก๋มากๆเลยนะคะ นี่ใส่แล้วดูมีอำนาจมากเลยนะคะ ตัวเส้นก็ตันนะคะ ตัวเส้นค่อนข้างตันมากๆเลยนะคะ มีลูกตุ้มด้านข้างนะคะทำให้ดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ สนใจสามารถสอบถามแอดมินได้เลยจ้า มาถึงคิวของน้องแพนดอร่าของเรามาแล้วนะคะ เป็นงานปีเสียนะคะแพนดอร่านะคะโอ้โหดูสวยมากๆเลยนะคะ นี่ ท่านใดที่รอน้องปีเสียของเราอยู่นะคะ อันนี้ก็คือสินค้าเพิ่งมาใหม่เลยนะคะ ดูแบบสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ใส่แบบเรียกทรัพย์กันเลยทีเดียวนะคะ เป็นน้ำหนักทอง2สลึงนะคะ ทอง 96.5% นะคะ สวยงามมากๆเลย ถ้าเป็นปีเสียนะคะ มีทั้งหมด2แบบนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยงานปีเสียกันเลยนะคะ นี่มี2แบบนะคะ สวยทั้งคู่เลยนะคะ หรือจะใช้เป็นงานคู่แบบนี้ก็สวยโดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะคะ โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะนี่ใส่คู่ก็ได้นะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมีคลิปอะไรมาให้ชมอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ